ทุกครั้งที่ผมเห็นรอยยิ้มประชาชน ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปในพื้นที่นำเอาเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักรกลยานพาหนะรวมไปถึงกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่บ่ว่าจะเป็นพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลหรือพื้นที่เป้าหมายต่างๆเราได้นำเอาความสุขไปให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเราได้นำเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปช่วยเหลือเขา ซึ่งในพื้นที่ต่างๆเนี่ยรอว่าเอ๊ะจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเขาพ่อง ถนนหนทางที่ใช้สัญจรไปมาเนี่ยยากลำบากมาก หน้าฝนฝนตกหนักบ่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ หน้าแล้งก็ฝุ่นขึ้นสูงมากเลยครับ สัญจรไปมานี่เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้เสมอครับ ในเมื่อเปิ้นเห็นว่ามีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยเข้าไปในพื้นที่นำเอาเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือเปิ้นทำถนนหนทางให้เปิ้นเปิ้นมีความสุขมาก เปิ้นยิ้มมือเฮาเปิ้นซักเฮาสอบถามเฮาต่างๆ บางครั้งเปิ้นหิ้วของมาให้เฮาครับ เป็นของที่เปิ้นปลูกในหมู่บ้าน ในบ้านของเปิ้นในสวนของเปิ้นจะเป็นผลไม้อย่างต่างๆเนี่ยเอามาปั่นมาแบ่งให้เฮาครับเฮามีความสุขมาก เปิ้นมีรอยยิ้มให้เฮามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างประชาชนกับทหารครับ ในบางที่บางแห่งเนี่ยเขาเข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านเปิ้นเนี่ยเขาเข้าไปแนะนำในเรื่องการทำการเกษตรอย่างต่างๆให้เปิ้นเนี่ยเปิ้นบอกว่าเปิ้นมีความสุขขึ้นทำให้ความเป็นอยู่ของเปิ้นดีขึ้นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเปิ้นก็ลดลงมีรายรับมากขึ้นในการใช้ชีวิตของเปิ้นหลังจากที่เฮาทำงานอย่างเสร็จต่างๆ เปิ้นก็ยังโทรมาหาเฮาเฮาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันปะกันเจอกันในพื้นที่ต่างๆในเมืองหรือว่าเข้าไปในพื้นที่เฮาก็เข้าไปตักไปถามไปพูดคุยกันเปิ้นยังมีความสุขครับ ในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวบ้านเปิ้นมีความสุขเฮาก็มีความสุขด้วยครับ
Peb lwm nyob peb plaub tsawg xyoo no lawm peb thov thov tas no li mas thov tau txoj kev no thov tau cov peb kuj zoo sab suav dlawg puab tuaj paab peb puab tsis tuaj lub koom li kws puab tuaj puab noj su taag los puab su puab ib qho puab tsis lug has li tsis taab tsi li tsis muaj taab tsi li ua tau tau qhov kws zoo zoo li xwb. Puab txug caij ua los puab ua, txug caij moov los puab lawm xwb, puab tsis has li tsis taab tsi li.
นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ การพัฒนาคือการให้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับ
ประชาชนมีความสุข เราก็มีความสุข ทำแล้วสุข จงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน